กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทักทายกันคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มีของมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้อง เป็นอาหารการกินอาหารบ้านๆของเฮาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิตำบักถั่วทอดปลาแห้งแล้วก็ส้มปลาโดเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้บ่ได้มีอิหยังมาอธิบายมากมายพี่น้องแต่ว่าก็ทักทายกันคือเก่าคือเดิมบ่ได้หายไปไสว่าว่างๆก็มีแต่ไปไลฟ์สดเนาะช่วงนี้ก็ได้เก็บชั่วโมงน้องก็ไปเขาเรียกว่าจั่งใดล่ะคือหาเวลาไลฟ์สดไปเรื่อยๆเพื่อให้ชั่วโมงมันขึ้นเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นคลิปเก่าที่ว่าถ่ายๆแล้วก็บ่เก่าดอกพี่น้อง 2-3 มื้อเพิ่งได้มาลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นส้มปลาโดเนาะพี่น้องได้มาจากต่างจังหวัดเนาะเพิ่นซื้อมาฝาก อันนี้ก็ได้ห่อละ10 บาท หน้าตาเพิ่นก็สวยงามอยู่เด้พี่น้อง อันนี้มันเริ่มเป็นแล้วล่ะพี่น้อง เฮาลองมาเริ่มแกะกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นหน้าตาประมาณใดสิใหญ่บ่สิแบบว่าหน้าตาหรือว่าสิมีแต่ใบตอง อันนี้ก็น้องทำการแกะเบิ่งเรียบร้อยแล้วก็ห่อใหญ่อยู่เด้พี่น้องนี่ประมาณ2หรือ3ชั้นนี่แหละพี่น้องที่เพิ่นห่อมาก็ได้หน้าตารสชาติก็ใช้ได้เด้อพี่น้อง ราคาบ่แพงพี่น้อง10 บาทเนาะพี่น้องมีเงิน10 บาทก็ได้กินส้มปลาโดแซ่บอีหลีเด้อพี่น้องกินกับบักพริกสดเนาะพี่น้องแซ่บๆกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อจั่งใดก็ได้หน้าตาเพิ่นสิประมาณนี้พี่น้องเนื้อขาวอุ้ยลุยเป็นแซ่บตัวพี่น้องกินกับบักพริกสด บักพริกสดก็เป็นบักพริกขี้หนูเนาะพี่น้องพริกขี้หนูสวนกินกับโอ้ยกัดคำหนึ่งนี่ก็ใส่ข้าวในคำใหญ่ๆจักหน่อยก็แซ่บเด้พี่น้องอิ่มญ้อนพู้นเดะน้องก็สิมักกินเด้พี่น้องส้มปลาโดเนาะเอามาย่างไฟแหน่จักหน่อยก็สุกๆแหน่จักหน่อยน้ำมันหยดติ๊กๆนี่ก็โอ้ยแซ่บเด้อพี่น้องลองไปเฮ็ดไปหามานึ่งมาต้มมาแกงกันลองเบิ่งเด้อพี่น้องน้องก็ได้กินกันประมาณนี้ล่ะอาหารการกินกับบ้านๆเฮาเนาะพี่น้องได้มาจากต่างจังหวัดจังหวัดบึงกาฬพู้นแหล้วพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปหาซื้อหาแลกมาก็ได้เด้อพี่น้อง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็สิเป็นแบบว่าค่ะบ่แม่นแหล่งที่เรามั่นใจเราก็บ่กล้าซื้อมากินเนาะปลาโดก็ได้แต่ว่าอันนี้เป็นแหล่งที่เรามั่นใจแหน่มาจากต่างจังหวัดบ้านเราเองเนาะพี่น้องคนแถวบ้านเพิ่นเป็นคนเฮ็ดเองเนาะอันนี้ได้มาว่าสิกินจัก3ห่อแต่ว่าก็กินแค่2ห่อเองพี่น้องก็บ่เบิดดอกกินผู้เดียวหน้าตาเพิ่นแซ่บอยู่ตั่วพี่น้องแล้วก็ตำบักหุ่งแหน่ทอดปลาแห้งแหน่แซ่บตั่วพี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกัน อันนี้ก็สิเป็นส้มปลาโดที่ได้มาจากต่างจังหวัดมื้อตอนปีใหม่นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกย่างให้เบิ่งตอนนั้นก็ย่างเรียบร้อยแล้วล่ะแต่ว่าอันนี้ก็ย่างไปนำกินไปนำเนาะพี่น้องจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องอันนี้มาทักทายพูดคุยกันขอบคุณหลายๆเด้อ